มี เอฟ ซี นะครับ บอกมาว่าอยากให้พี่เนี่ย เปลี่ยนโช้คให้ดูหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เปลี่ยนโช้คของ ซูซูกิ นะครับ สแมช โช้คหลังเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนโช้คเนี่ยเราต้องถอด กันตกออกมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันยึดด้วยกันเนี่ยตรงเนี้ย น็อตตัวนี้มันใช้ด้วยกันนะครับ มันยึดตัวบนกับตัวล่าง เราต้องถอดกันตกออกมาก่อนเราถึงจะสามารถ เปลี่ยนโช้คได้นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนโช้ค หลังของ ซูซูกิ สแมช จูเนียร์ นะครับ ตัวนี้จะใช้ของ yss นะครับ ตัวนี้ เรามาเทียบกับของเดิมนะครับ ของเดิมกับของใหม่เนี่ย ก็คือว่า ช่วงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน ของเดิมเนี่ย ตรงนี้มันจะมีพลาสติกนะครับ แต่ว่าของ ตัวใหม่เนี่ย สปริงมันจะยาวมาถึงด้านบนเลยนะครับ แกนโช้คก็ใหญ่กว่านะครับ แกนโช้คมีขนาดใหญ่กว่าของเดิม ตัวนี้ปั๊มตรา YS yss นะครับ ความยาวก็ ความยาวตัวนี้จะยาวกว่านิดนึงนะครับ ยาวกว่าประมาณ ประมาณ สามสี่ มิลนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ก็ยาวกว่านิดนึง อันนี้เราถอดฝั่งนี้ออกแล้ว เปลี่ยนของใหม่แล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนฝั่งนู้นกันนะครับ แต่ว่าเราต้องถอดกันตกออกก่อน เมื่อคืน เมื่อคืนผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้เบอร์สิบสี่ ตัวนี้เบอร์สิบสอง เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันหนืดดีมากเลยนะครับ โช้คใหม่ ตามด้วยแหวนอีแปะนะครับ แหวนอีแปะตัวหนึ่ง <coughs> ฝั่งนี้ก็ใส่แหวนไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่กันตกครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง ต้องใส่กันตกครอบไว้นะครับ นี่ก็ได้แล้ว ตามด้วย แหวนนะครับ แหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ น็อต เบอร์สิบสี่ ตัวนี้ผม สั่งมาจากในแอปนะครับ แอปเอ่อ ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ แอป Lazada นะครับ ก็ ช่วงโปรโมชั่นก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับห้าร้อยกว่าบาท พอดีได้จังหวะช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท อันนี้น็อตเบอร์สิบสอง ถ้าเป็น รถรุ่นเก่าๆอย่าง ซูซูกิ สแมช ตัวนี้กับพวกเวฟร้อยอะไรพวกเนี้ยมันต้องถอดชุดสีออกก่อนอยู่แล้วนะครับ มันถึงจะ ถอดกันตกออกมาแล้วก็ถึงจะใส่โช้คได้ ข้างหนึ่ง อืมนึบแน่นอน นี่ครับสำหรับ การเปลี่ยนโช้คหลังของ Suzuki นะครับ สแมช ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้โช้คเก่า โช้คเก่าเนี่ยมันไม่ดีแล้วนะครับ น้ำมันไหลน้ำมันรั่วออกหมดแล้วนะครับ น้ำมันรั่วออกหมดแล้ว เวลาที่